ส่งกำลังใจให้โจอี้บอยค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยอีกหนึ่งคนก็คือโจอี้บอยแล้วค่ะ ประกาศการจากไปของนักแสดงอาวุโสอย่างอาต้อย ล่าสุดโจอี้บอยก็มาพูดถึงอาต้อยด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยมาติดตามกันค่ะ ต้องบอกอยู่วงการมานานเหมือนกันนะคะสำหรับโจอี้บอยค่ะ ตัวเขาเองก็เป็นทั้งแรปเปอร์แล้วก็เป็นโค้ชสำหรับการเป็นมอนิเตอร์รายการแรปต่างๆ กับล่าสุดเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกับการจากไปของอาต้อยเศรษฐาในครั้งนี้โดยจะเห็นได้ว่าอาต้อยนั้นจากไปในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี การจากไม่สบาย ทั้งนี้เองเนี่ยโจอี้บอยก็บอกว่าคุณพ่อและคุณแม่ของเขานี่ชื่นชมสำหรับวง The Impossible อย่างมากเลย แล้วก็นั่นแหละจึงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาได้เขียนบทภาพยนตร์ขึ้นมา โดยเขาได้นำชื่อวง The Impossible เองเนี่ยใส่เข้าไปในภาพยนตร์ด้วยแหละค่ะ แน่นอนภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวเก่าๆที่เคยโด่งดังในอดีตนั้นโจอี้บอยก็ยังได้แสดงนำในเรื่องนี้มีผู้ชมมากมายเลย นอกจากนี้เขายังแสดงความเสียใจการจากไปโดยบอกว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยผมเขียนมาโดยมีเรื่องบันดาลใจมีแรงบันดาลใจจากคุณอาเลยนะ และจากคำพูดดึงของพ่อแม่ผม เวลาเขาเล่าให้ฟังถึงสมัยที่เขาเป็นวัยรุ่น จัดงานปาร์ตี้และมีวงสตริงคอมโบ ต้อยเศรษฐาและ The Impossible มาเล่น เป็นของวงดนตรี ผมเนี่ยคือชอบมากจากความประทับใจของแฟนคลับอย่างพ่อแม่ผมจึงเป็นที่มาของจินตนาการต่อมา ผมพยายามถ่ายทอดมาสู่ภาพยนตร์เรื่องเก่าๆ แม้แต่ชื่อหนังในภาพยนตร์เนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ นั่นก็คือ The Possible ยังตั้งเลียนแบบเพื่อเป็นเกียรติให้กับวง The Impossible นี่จึงเป็นฉากที่ผมชื่นชอบที่สุดเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยพูดมันออกมาจากใจ แทนความรู้สึกของพ่อกับแม่ผมผ่านตัวละครของอาต้อย และผมเองก็เป็นแฟน The Impossible ความทรงจำของผมกับอาเลยมักจะติดอยู่ที่บทของต้อยกับต่อยเสมอ เป็นเกียรติทั้งผมและครอบครัวที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับอานะครับ หลับให้สบายนะครับ ต้อย The Im ต้อย Possible นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังออกมาเปิดเผยค่ะ